รถขุด SANY SY210C ปี 2026 เป็นหนึ่งในเครื่องจักรกลหนักที่กำลังมาแรงในตลาดประเทศไทยตอนนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดที่ให้ทั้งพลัง ประสิทธิภาพ และความคุ้มค่าวันนี้ช่อง carcrafted จะพาทุกคนไปชมกันแบบละเอียดทั้งดีไซน์ภายนอกภายในระบบเครื่องยนต์และเทคโนโลยีใหม่ที่ SANY ใส่มาให้ในรุ่นปี 2026 นี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน SANY SY210C มาพร้อมสีเหลืองทองสไตล์อุตสาหกรรมที่ดูแข็งแกร่ง บ่งบอกถึงพลังและความทนทานตัวถังออกแบบให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้น ใช้วัสดุเหล็กคุณภาพสูงเพิ่มความมั่นใจเวลาใช้งานในพื้นที่ก่อสร้างหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นงานถนนงานเหมืองหรือการถมที่ขนาดใหญ่ด้านหน้ารถมาพร้อมกับบูมขนาดใหญ่แบบเสริมกำลัง สามารถยืดหยุ่นและรับน้ำหนักได้มากกว่าเดิม ส่วนบักเก็ตขนาดมาตรฐานออกแบบให้ลึกและกว้าง สามารถตักดินได้รวดเร็วและเต็มประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ของ SANY SY210C ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับ Tier 4 ให้กำลังสูงถึง 155 แรงม้าระบบจ่ายน้ำมันแบบ Common Rail ควบคุมด้วย ECU อัจฉริยะที่ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันได้มากกว่า 10%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนเสียงเครื่องยนต์ทำงานเรียบเงียบและลดแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้ควบคุมรู้สึกสบายแม้ต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง มาดูด้านภายในห้องโดยสารกันบ้าง ห้องโดยสารของ SY210C ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ความรู้สึกกว้างขวางและทันสมัย เบาะนั่งแบบปรับอัตโนมัติพร้อมระบบกันสะเทือน ลดแรงกระแทกจากการทำงานบนพื้นที่ขรุขระ คอนโซลกลางออกแบบให้ควบคุมง่าย จัดเรียงปุ่มต่างๆ อย่างเป็นระเบียบพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด 10 นิ้วแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถแสดงค่าการทำงานของเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิกและระดับน้ำมันได้แบบเรียลไทม์ อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบไฮดรอลิกอัจฉริยะที่ SANY พัฒนาขึ้นเองสามารถจ่ายแรงดันได้แม่นยำและต่อเนื่อง ช่วยให้การขุดดินหรือเคลื่อนที่ของบูมเป็นไปอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบนี้ยังช่วยลดการสูญเสียพลังงานทำให้เครื่องยนต์ทำงานเบาขึ้นแต่ยังให้แรงขุดสูงสุดถึง 138 กิโลนิวตันเรียกได้ว่าทั้งแรงและประหยัดในเวลาเดียวกัน ส่วนระบบความปลอดภัยก็ถือว่าครบครัน มีทั้งกล้องมองหลังระบบเตือนการเอียงระบบป้องกันความร้อนเกินและเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันในระบบน้ำมันไฮดรอลิก เพื่อป้องกันความเสียหายก่อนเกิดปัญหาใหญ่ ตัวกระจกบานใหญ่รอบห้องโดยสารให้ทัศนวิสัยที่กว้าง และมีหลังคากันรังสี UV ที่ช่วยให้คนขับทำงานได้อย่างสบายในทุกสภาพอากาศ ด้านโครงสร้างช่วงล่างก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ SANY ใช้ระบบแชสซีแบบเสริมคานคู่ทำให้การรับน้ำหนักกระจายอย่างสมดุล ล้อสายพานแบบ Heavy Duty ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะขณะทำงานบนพื้นดินลื่นหรือพื้นที่โคลน ไม่ว่าจะเป็นไซต์งานในภาคเหนือหรือใต้ของไทย รถขุดรุ่นนี้ก็พร้อมลุยได้ทุกพื้นที่ สำหรับระบบบำรุงรักษา SANY SY210C ยังมาพร้อมฟังก์ชัน Smart Service ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือ ช่วยตรวจสอบสถานะของเครื่องจักรได้จากระยะไกล เช่นปริมาณน้ำมันระยะเวลาบำรุงรักษาและแจ้งเตือนเมื่อมีความผิดปกติของระบบ ถือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เจ้าของงานสามารถจัดการเครื่องจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชอบคือระบบประหยัดพลังงาน Eco Mode ที่สามารถเลือกการทำงานได้หลายโหมด เช่น Heavy Standard และ Eco เพื่อให้เหมาะสมกับงานแต่ละประเภท ถ้างานขุดเบาๆ ก็สามารถใช้โหมดประหยัดพลังงานเพื่อลดการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ทันที ในส่วนของความรู้สึกขณะทำงาน SANY SY210C ให้ความเสถียรที่ดีเยี่ยมแม้ในจังหวะขุดลึกหรือยกของหนัก ตัวเครื่องยังคงนิ่งและมั่นคงระบบควบคุมจอยสติ๊กตอบสนองได้ไวและแม่นยำทำให้ผู้ขับควบคุมได้อย่างมั่นใจ เมื่อพูดถึงการเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด เช่น Hitachi ZX 200 Komatsu PC 210 หรือ Cat 320D หลายคนยืนยันว่า SANY SY210C ให้สมรรถนะที่ไม่แพ้แบรนด์ระดับโลก แต่มีราคาคุ้มค่ากว่าและค่าอะไหล่ก็หาง่ายในประเทศไทย เพราะมีศูนย์บริการ SANY เปิดครอบคลุมทั่วประเทศ สรุปแล้ว SANY SY210C ปี 2026 คือรถขุดที่ตอบโจทย์ทั้งผู้รับเหมามืออาชีพ และเจ้าของกิจการก่อสร้างที่ต้องการเครื่องจักรที่ทรงพลัง ทนทานและประหยัดพลังงานพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยให้การทำงานสะดวกขึ้นในทุกมิติ หากใครกำลังมองหารถขุดขนาด 20 ตันที่คุ้มค่าที่สุดในปี 2026 นี้ SANY SY210C คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามฝากกดติดตามช่อง carcrafted เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลกแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ